สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 1 พฤศจิกายนปี 66 นะครับ วันนี้ก็เย็นวันหวยออกนะครับ เย็นวันหวยออก แนวทางรัฐบาลไทยที่เรารอคอย ที่หลายคนรอคอยนะครับ ก็แจ้งผลมาแล้วนะครับเนาะออกผลมาแล้ว 2 ตัวล่างนะครับก็ 63 ส่วน 3 ตัวบนนะครับก็ 951 นะครับ ล่าง 63 บน 951 ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยทุกคนเลย ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ดีใจด้วย วันนี้บ่าวสารคาม ได้นะครับบางวันนี้ได้ แต่เสียดายไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ เสียดายมาก แต่กำไรเหมือนเดิมนะครับกำไรเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นตัวเน้นนะครับ สมกับที่พลาดไป 3-4 งวดนะครับเนาะ ทางบ่าวสารคามให้ไป 03 04 05 นะครับ ก้น 07 14 15 เน้นเลยก็ 03 04 05 นะครับงวดที่ชอบ 0 นะครับเนาะ ก็เป็น 05 ด้วย แต่ก็แนวทางเขาออก 951 นะครับบ่าวสารคามก็ได้ 5115 ไปก็กำไรนิดหน่อยนะครับเนาะกำไรนิดหน่อย ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ เสียดายหนัก 5005 มากกับ 3003 ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับเนาะปลดล็อกได้แล้ว 3-4 งวด หลังจาก 3-4 งวดหลุดไปนะครับเนาะปลดล็อกได้แล้ว ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ส่วนหลักร้อยนะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ คาดว่าเป็นเลขคู่นะครับเนาะ86 ถ้าเป็นเลขคีบเป็นเลข 7 เท่านั้น เขาเป็น 9 นะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ ถึงจับ9หลักร้อยเป็น 9 มาก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะเราเน้นไปที่ 03 04 05 นะครับเนาะ ไม่ได้เอา 15 มาเน้นนะครับ เน้นไปที่ 05 เสียดาย ถ้าเน้น 0515 ก็เต็มเต็มนะครับเนาะเสียดาย ไม่เป็นไรครับออกตัวไม่เน้นไม่เป็นไรก็กำไรเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่กำไรไม่มากเท่าไหร่เฉยๆ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเนาะ สำหรับทางบ่าวสารคาม ไปดูกันนะครับเนาะใครถูกมั่งถูกทุกสำนักเลยครับเนาะถูกเกือบทุกสำนักเลยก็ว่าได้ ไม่เข้าตัวประกบก็เข้าตัววิ่งนะครับเนาะ ไปดูกันที่ เซียนทวีก่อนนะครับเซียนทวี เซียนทวีเลขตารางแม่นมากนะครับ901 456 นะครับ มาทั้ง 3 ตัวเลยครับเนาะ951 เต็มๆเลย แต่เซียนทวีจับคู่ไม่เข้านะครับ หมายถึงว่าจับคู่ไม่เข้าที่คัดมาให้ FC นะครับแต่ชุดเตรียมเซียนทวีเข้านะครับเนาะ ไม่เหลือเข้าแน่นอนเซียนทวีโยงไปหลายคู่นะครับเนาะ เผลอๆได้ 3 ตัวด้วยนะครับเผลอๆ เดี๋ยวลองถามเซียนทวีดูนะครับเนาะให้เซียนทวีให้แนวทางมาก่อน แต่จะผู้คัดให้เรามา 90 94 96 04 06 46 นะครับ ชุด 2 ตัว ที่คัดมาให้ไม่เข้านะครับเนาะแต่ชุดเต็มผมบอกเราไม่รอดนะครับไม่รอดแน่นอนเซียนทวี ก็ตามมาที่ลุง FC ใจดีนะครับ FC ใจดี แม่นมากๆนะครับเนาะ แม่นมากๆวิ่งบนล่างนะครับ เน้นบนนะครับ5ตัวเดียวเน้นๆเลย สุดยอดมากนะครับเนาะสุดยอดมาก วิ่งบนล่างตัวเดียว5ตัวเดียวเลยจับคู่ให้นะครับ 95 05 15นะครับ เต็มๆนะครับเนาะ05ก็เข้าตัวกลับนะครับเลขแค่3คู่นะครับ เลข FC ใจดีเลขน้อยคู่มากงวดนี้เต็มๆครับเนาะน่าจะได้นะครับเนาะ FC ใจดีงวดนี้ไม่น่ารอดนะครับเนาะ แม่นมากนะครับวิ่งตัวเดียวทุกทีจะวิ่ง2ตัวนะครับเนาะทีนี้วิ่งตัวเดียวเลย สุดยอดมาก เสียงเรียกวิ่งตัวจริงนะครับ ก็มาที่ลุงใจดีนะครับลุงใจดีวิ่งบนล่างวิ่ง0รอง1นะครับ ก็เข้า1นะครับเนาะ1เข้าบน จับคู่15 16 17 50ก็เข้าที่5115ตัวเน้นเลยนะครับ ตัวกลับนะครับเนาะ แม่นมากๆนะครับ แม่นมากๆ ตัวเน้นเลยสุดยอดมากเส้นลุงใจดีเน้นให้15 17 50กับ60นะครับ เข้า1551เต็มๆตัวกลับนะครับเนาะสุดยอดมากแม่นจริงๆนะครับเนาะทั้งตัววิ่งตัวประกบนะครับถึงจับคู่ไม่เข้าตัวประกบ ถึงจับคู่ไม่เข้านะครับแต่เลขวิ่งนะครับ พลาดน้อยมากนะครับเนาะลุงใจดีแล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับวิ่ง4วิ่ง5นะครับ ก็เข้า5บนนะครับ จับคู่นะครับแกชอบ4กับ5มากก็มาตามมัดตามนัดเลยนะครับถ้า4มา40 41 48 49นะครับ ถ้ามาก็50 51 58 59เน้นที่50 51เลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับเนาะเป๊ะเลยสุดยอดมากลุงเซียนใจดีนะครับเนาะ แม่นมากๆตัวเน้นเลยนะครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ แม่นมากๆ ก็มาที่ พี่ชายใจดีนะครับพี่ชายใจดีวิ่งบนล่างวิ่ง3รอง7เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะวิ่ง3แต่เสียดายนะครับจับคู่ไม่เข้านะครับ พี่ชายใจดีแกจับคู่ให้39 38 07นะครับเน้นเลยนะครับเน้นที่39 38 07แต่9กับหัวนะครับ9กับหัว เสียดายมากไม่แน่นะครับพี่ชายใจดีแกกลับหัวไว้ก็ได้นะครับเนาะเพราะเรียกวันนี้แกมั่นใจมากแกคัดมาแค่4คู่ แกไม่ลงชุดเต็มเหมือนเดิม ไม่แน่แกอาจจะกลับไว้ก็ได้นะครับเนาะแต่ที่แน่แกได้วิ่งแน่นอนนะครับแกกระเป๋าหนักนะครับเนาะแกชอบวิ่ง 39 เสียดายนะครับเนาะ ถ้าเป็น 36 เต็มๆ เลย ก็มาที่เซียนเลขบนนะครับ ต่อไปเซียนเลขบน แม่นมากๆ นะครับเนาะ เซียนเลขบนแกให้วิ่ง 1 รอง 9 มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับเนาะ สุดยอดมาก 1 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ 9 เข้าไปที่หลักร้อย จับคู่ให้นะครับ 12 13 14 15 นะครับ ก็เข้า 1551 เต็มๆ นะครับเนาะ แต่แกบอกเน้นตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับเนาะ ถ้าใครงบน้อย แต่กลับไว้ก็ดีนะครับเนาะ แต่เซียนเลขบนถูกแน่ๆ ครับ ไม่เหลือครับ ตัวเน้นเลย ไม่รอดนะครับเนาะ แกบอกเน้นตรงๆ ไม่ต้องกลับ สำหรับใครงบน้อย ใครงบก็กลับไว้ก็เต็มๆ นะครับเนาะ เต็มๆ เลย ตัวเน้นเลยนะครับ 14 15 93 95 นะครับ ตัวเน้นให้สี่คู่ สุดยอดมาก เซียนเลขบน แม่นมากนะครับเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าก็ตามต่อไปนะครับ งวดหน้าตามต่อไป แล้วก็มาที่เลขฝันบ่าวสารคามนะครับเนาะ เสียดายมาก เกือบสามตัวแตกนะครับ บ่าวสารคามฝันว่าโชคดีมาก ได้กินเลี้ยงงานสังสรรค์รื่นเริงมาก มั่นใจว่าไม่รอดในงวดนี้ ตีเป็นเลขได้ 619 นะครับ เสียดายนะครับเนาะ เข้า 951 ถ้าเป็น 961 นะครับ แตกโพะเลยนะครับเนาะ เสียดาย ได้แค่เฉียดนะครับเนาะ ก็ยังเป็นโครงการที่ฝันไม่แม่นเหมือนเดิมนะครับ ได้แค่เฉียดเหมือนเดิม เลขฝันนะครับเนาะ แต่ที่แน่นอนที่สุดเลยก็คือเลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ ชนกันเยอะที่สุด คู่เดียวเน้นๆ เลยครับ ไม่ต้องกลับเลย <laughs> 51 นะครับ คู่เดียวเลย สุดยอดมากงวดนี้ ถ้าเกิดจับเลขชนกันมาหลายๆ งวดนะครับ มีงวดนี้เข้านะครับ คู่เดียวโดดๆ เลย 51 คู่เดียวเลย ชนกันเยอะที่สุดนะครับ อันดับ 1 ส่วนอันดับ 2 มี 3 คู่นะครับ คือ 30 50 59 30 50 59 นะครับ ชนกันเยอะที่สุด เข้าที่ 51 นะครับเนาะ เต็มๆ เลย สุดยอดมาก บ่าวสารคามได้นะครับ แต่หนัก 50 มาก <laughs> 50 กับ 30 มากนะครับ ก็กำไรนะครับเนาะ กำไรเหมือนเดิม ออกตัวไหนก็กำไรเหมือนเดิม แต่หนัก 50 05 มาก ก็ครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้ ไอ้ผลของวันนี้นะครับเนาะ ไม่ใช่แนวทาง ก็งวดหน้าตามต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับเนาะ ให้แนวทางช่องบ่าวสารคาม ก็ดีใจกับ FC ที่ถูกหวยรวยเงินวันนี้ด้วยนะครับเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกปลดล็อกไม่ได้ งวดหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครถูกหวยรวยเงินก็ดีใจด้วย ถูกกับสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ไม่ว่ากัน ขอให้ถูกเป็นพอนะครับ ขอให้ถูกเป็นพอก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันงวดหน้านะครับเนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับ